สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมสกอร์เปียน วันนี้เราจะแนะนำวิธีการสร้าง mission นะครับ Air to Air นะครับ โดยที่ว่าเราบินลาดตระเวน แล้วจู่ๆก็มีมิกยี่สิบเก้าปรากฏกายขึ้นมานะครับ ก็ทำให้เราได้ต่อสู้กันนะครับ ถ้าเราไม่บินเขาก็จะไม่ปรากฏตัวนะครับ อ่า เราจะมาทำยังไงให้มิกยี่สิบเก้าปรากฏตัวในขณะที่เราบินลาดตระเวนนะครับ อ่า mission นี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพื่อนๆทำไว้ซ้อม บินไว้บินซ้อมนะครับ ต่อสู้ Air to Air นะครับ กับเครื่องบินมิกนะครับ บินลาดตระเวนแล้วมิกก็โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค อันดับแรกเข้าไปตรง Mission Editor นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วางเครื่องบินเรานะครับ โดยเข้าตรงนี้นะครับ หาเครื่องบินของเรานะครับ เราจะวางเครื่องบินอะไรที่เป็นสีเหลืองนะครับ เราจะบินได้เฉพาะเครื่องบินที่เป็นสีเหลืองนะครับ สีขาวจะบินไม่ได้นะครับ นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นไทแอดนะครับ เพื่อเราจะนั่งได้แล้วก็กดวางไปที่สนามบินนะครับ ผมจะให้เขาสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ ตรง parking เลยนะครับ อ่าเป็นรันเวย์ไปเลยนะครับ take off from runway ไปเลยนะครับ อ่าพร้อมขึ้นเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดตรงนี้ใส่อาวุธให้เขาด้วยนะครับ ซึ่งอาวุธนั้นผมได้ตั้งค่าให้เขาแล้วนะครับ ได้ตั้งไว้แล้วนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่อาวุธแล้ววางเครื่องบินแล้ว เราก็ต้องวาง point ให้เขาด้วยนะครับ ผมจะให้เขาบินไปเจออ่ามิกที่ point หนึ่งนะครับ ใส่ความสูงของ point ให้ด้วยนะครับสักหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วแต่เราจะสร้าง point ให้เขานะครับ point สุดท้ายก็มา landing นะครับ อ่า โอเค แค่นี้นะครับ point สำหรับเครื่องบินที่จะที่จะบินลาดตระเวนสำหรับเพื่อนๆจะให้ point มันกว้างใหญ่ขนาดไหนหรือว่ายาวขนาดไหนก็เลือกเอานะครับ เราก็เลื่อน point ได้นะครับ นะครับ เราเราเราเลื่อน point ให้ไปตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมสร้างย่อๆให้เฉยๆนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วสร้างสร้างเครื่องบินสร้าง point เสร็จแล้วเราก็ต้องมาสร้างโซนนะครับโดยเข้าตรงนี้นะครับ สร้างโซนก่อนนะครับ ปรับเข้าไปนะครับ ผมจะให้บินลาดตระเวนตรง point ที่สองแล้วมิกยี่สิบเก้าปรากฏตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยายโซนหน่อยนะครับ เพื่อเวลาเครื่องบินเราบินเข้าไปในโซนแล้วมิกยี่สิบเก้าจะปรากฏตัวได้ง่ายนะครับ ตั้งชื่อโซนนะครับ ซึ่งผมจะตั้งชื่อเป็นโซนหนึ่งไปเลยนะครับ คราวนี้ผมจะให้เจอมิกยี่สิบเก้า สองชุด ผมก็สร้างเป็นสองโซนนะครับ อ่า นะครับ สองชุดนะครับ บินลาดตระเวนแล้ว มิกยี่สิบเก้ามา สักสองชุดก็พอนะครับ เพื่อนๆจะสร้างให้เป็นสามชุดสี่ชุดก็แล้วแต่นะครับ ทำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ขยายโซนไปนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้มิกยี่สิบเก้าปรากฏตัวขึ้นมาสองชุดนะครับ อ่า นะครับ เราอย่าลืมตั้งชื่อเครื่องบินเราด้วยนะครับ เพื่อจำง่ายนะครับเพื่อนๆ อ่า ผมสร้างง่ายๆเป็น เอฟ สิบแปด เลยนะครับ ตั้งชื่อง่ายๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็สร้าง point ให้เครื่องบินเรานะครับ แล้วก็สร้างโซนในในจุดที่เราจะให้มิกเกิดนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาคลิกตรงรูปเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะสร้างมิกของศัตรูขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกสีแดงนะครับ เป็นประเทศอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงที่เป็นศัตรูกับเรานะครับ แล้วก็เลือกเครื่องบินมิกนะครับ ผมเอามิกยี่สิบเก้า เอ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ ถ้าอยู่ตรงค่าตรงนี้ความฉลาดของเขาจะอยู่ปานกลางนะครับ แต่ถ้าให้ความเก่งของเขาขึ้น เก่งขึ้นสูงขึ้นนะครับ เราก็ต้องเลือกขึ้นไปตรงนี้นะครับ หรือว่าจะให้ความเก่งเขา drop ลงก็คือสร้างเลื่อนลงมานะครับ ผมเอาปานกลางนะครับ ความสามารถเขาปานกลางนะครับ แล้วก็วางเครื่องบินเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่อาวุธให้มิกเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตัวเปล่าสู้กับเรานะครับ มันไม่ยุติธรรมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โดยกดเราเราจะใส่อาวุธให้เขาใส่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วใส่อาวุธให้เขาเสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ชุดแรกเนี่ยมากี่ลำก็ได้นะครับ มันจะได้สูงสุดสี่ลำนะครับ ฝูงละสี่ลำนะครับ แต่ผมมันเยอะไปผมเอาแค่ฝูงละ ฝูงนี้เอาสามลำพอนะครับ แล้วเราก็ add point add point ให้เครื่องบินมิกเขานะครับ ให้เขามาหาเรานะครับ นี่นะครับ ระยะห่างที่มิกจะมาหาเราเราควรวัดนะครับ น่าจะเป็นประมาณสักห้าสิบ nautical nautical mile ถึงหกสิบนะครับ เพื่อพอดีนะครับ ไม่ไกลไม่ใกล้เกินไปนะครับ อืม อ่า เราจะให้เขาอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่เราก็กำหนดความสูงให้เขานะครับ ผมให้เขาอยู่ที่หมื่นนะครับหมื่นหกนะครับ นี่คือชุดที่หนึ่งมาแล้วนะครับสามลำนะครับ แล้วอย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ มิกยี่สิบเก้าจะไม่ปรากฏตัวนะครับ ถ้าเครื่องบินเรายังไม่ขึ้นบินไปใน โซนที่เรากำหนดไว้นะครับ คือโซนหนึ่งนะครับ เงื่อนไขก็มีอยู่ว่าเราบินขึ้นไปเนี่ย บินไปตาม point ลาดตระเวนไปเนี่ย พอเราเข้าโซนหนึ่งปุ๊บมิกยี่สิบเก้า ลำแรกเขาจะปรากฏตัวขึ้นมานะครับ อ่า เราจะอย่าลืมตั้งชื่อเขาด้วยนะครับ ผมเอาเป็นมิกหนึ่งนะครับ อ่า มิกหนึ่งนะครับ ชุดแรกมาชื่อมิกหนึ่งนะครับ อ่า เราลาดตระเวนไปถึงโซนที่หนึ่งปุ๊บ พอ point ที่สองถึง point ที่สองเนี่ย มิกยี่สิบเก้าเขาก็จะปรากฏตัวให้เราได้ต่อสู้กันนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างให้มิกยี่สิบเก้ามาสองชุด ผมทำยังไงง่ายๆนะครับ ก็กดตรงมิกเลยนะครับ เครื่องบินมิกนะครับ แล้วกด control ซ้ายนะครับ แล้วก็กด C นะครับ เป็น Copy นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราหลังจากที่เราคลิกแล้วเราก็กด control ซ้ายแล้วก็ C นะครับ แล้วกดกากบาทออกไป แล้วก็มากดตรงที่ว่างเปล่านะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด Ctrl V เห็นไหมครับ มันจะ Copy จากชุดแรกมาเป็นชุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ชุดแรกนะครับ ชุดที่สองก็จะ Copy มาสามลำเหมือนกัน แต่ชุดที่สองผมใช้เจอแค่สองลำผมก็ลดลงมา เหลือแค่สองลำนะครับ แล้วเราก็เลื่อน point ของเขานะครับ ให้เขาบินมาหาเรานะครับ ระยะห่างก็ เท่าๆกันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อย nautical mile นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรา Copy มาตรงนี้เขาก็จะติ๊กให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะเราติ๊กลำแรกไปแล้ว เรา Copy มาเขาก็จะทำทุกอย่างเหมือนลำแรกนะครับ ที่เราก๊อปมานะครับ หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้ครับนี่เราก็สร้างใหม่เราก็วางไปนะครับ แล้วแต่ครับ แต่เพื่อสะดวกเรา Copy เอาเลยดีกว่านะครับ มันจะได้เร็วแล้วก็ง่ายนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สร้างมิกมาสองชุดนะครับ เราจะสร้างเป็นสามชุดก็ได้นะครับ เราก็สร้างในลักษณะเดียวกัน คือสร้างโซนตรงนี้ตรง point ที่สี่มาอีกโซนหนึ่งแล้วก็ สร้างมิกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ จะเป็นสามชุดนะครับ แต่ผมสร้างตัวอย่างให้ดูแค่สองชุดนะครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วเราจะทำให้เงื่อนไขมิกเกิดเราทำยังไง มาตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่ยังไม่สร้างเงื่อนไขเขาก็จะไม่เกิดนะครับ ถึงเราจะบินเข้าไปโซนในโซนมันก็ไม่เกิดมานะครับ เราต้องมาสร้างเงื่อนไขก่อนนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ new นะครับ เราก็ตั้งชื่อเพื่อกันลืมนะครับ เป็นมิกหนึ่งนะครับ ชื่อของเงื่อนไขชุดแรกคือมิกหนึ่งนะครับ ช่องที่สองกด new เข้าไป หาคำว่า part of group in zone นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่า มันจะมีให้เลือกนะครับ ชื่อนะครับ เป็นเครื่องบินทั้งหมดสาม สามลำนะครับ เราจะให้เครื่องบิน ลำไหนบินเข้าไปในโซนที่เรากำหนดเราก็กดนะครับ เป็น เอฟ สิบแปด นะครับ บินเข้าไปในโซนหนึ่งนะครับ โซนมันจะมีสองโซนสองโซนเห็นไหมครับ ที่เราสร้างเงื่อนไขไว้มีสองโซนนะครับ เขาก็จะให้เลือกสองโซนนะครับ เราเลือกโซนสองก็ได้ อ่า แต่ผมจะเลือกโซนโซนหนึ่งนะครับ เอฟ สิบแปด บินเข้าไปในโซนหนึ่งคือ เอฟ สิบแปด บินเข้าไปในโซนนี้นะครับ อ่า เหตุการณ์ที่จะเกิดคือช่องที่สามนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Group Activate นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราเขาก็จะให้เราดูว่ามีอะไรบ้างที่เราจะให้เขาเกิดมานะครับ เราก็เลือกเป็น Mix หนึ่งนะครับ อ่า เงื่อนไขก็มีอยู่ว่า เครื่องบิน เอฟ สิบแปด บินเข้าไปในโซนหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ช่างที่เครื่องบิน เอฟ สิบแปด บินเข้าไปในโซนหนึ่ง จะมีมิกหนึ่งกำเนิดขึ้นมาคือมิกลำนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ต้องเอาให้ตรงด้วยนะครับ อย่าอย่าอย่าให้สับกันนะครับ มิกหนึ่งปรากฏเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเราไปไปไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นมิกเป็นมิกสอง เราเข้าไปในโซนหนึ่งมิกหนึ่งไม่เกิดครับมิกสองจะเกิดนะครับ อ่า ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ ถึงบอกให้ตั้งชื่อไงครับ ให้มันตรงกันนะครับ เพื่อนๆอ่าสมมติว่าเป็นโซนหนึ่งก็เป็นมิกหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับเนาะเออ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ ชุดที่หนึ่งเสร็จแล้ว เรามาสร้างชุดที่สองนะครับ กด new ก็ได้นะครับ เรากด new ก็ได้นะครับ หรือไม่กด new เราก็ลบออกไป เรากดตัวนี้ครับ เป็น copy ชุดนี้เหมือนกันนะครับ เป็น copy ชุดแรกนะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ มันก็ขึ้นมานะครับ มันจะเป็น copy เลยครับ เหมือนกันเลยนี่ครับ เป็น copy เหมือนกันนะฮะ เห็นไหม อ่า เหมือนกับชุดแรกที่เราสร้างนะครับ ชุดที่สอง แต่เราเป็นเปลี่ยนชุดที่สองเป็นมิกสองนะครับ เราจะได้ไม่งงนะครับ อ่า มันจะมีสองชุดนะครับ เออ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งเราสร้างเสร็จแล้วคือ เอฟ สิบแปด บินเข้าโซนหนึ่ง มิกยี่สิบเก้า หนึ่งเกิดนะครับ ชุดที่สอง มิก มิก ชื่อมิกสอง เราก็ต้องมาแก้ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ แทนที่ว่ามันจะ Copy เป็น เป็นชุดแรกไม่เอานะครับ เราเป็นโซนสองนะครับ อ่า เราก็แก้ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นมิกสองนะครับ ปรับ อ่า เสร็จละ คราวนี้มิกชุดที่หนึ่งนะครับ เอฟ สิบแปด บินเข้าโซนหนึ่ง อ่า เครื่องบินจะเกิดคือมิกหนึ่งนะครับ อ่า ชุดที่สอง มิกสิบแปด บินเข้าโซนสอง ชุดที่จะเกิดคือมิกสองนะครับ เพื่อนๆงงไหม เข้าใจนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ เครื่องบินมิกก็จะเกิดนะครับ ถ้าเราบิน เอฟ สิบแปด เข้าไปนะครับ อันนี้มาทดลองกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะเซฟก็อย่าลืมเซฟตรงนี้นะครับ save as นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เขานะครับ ตั้งชื่อให้เขานะครับ ผมไม่เซฟนะครับ ไปเลย นั่งเครื่องเลยครับ ตอนนี้เครื่องบินพร้อมจะทะยานขึ้นเลยนะครับ อยู่ที่รันเวย์เลยนะครับ อ่า อาวุธติดพร้อมเรียบร้อยนะครับ กด เอฟ สิบ ดูครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเครื่องบินมิกเกิดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ บินเข้าไปในโซนที่เรากำหนดไว้นะครับ มิกก็ยังจะไม่เกิดนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มา ดูนะครับ มา ตั้ง point ให้เขานะครับ เห็นไหมครับ โซนไหนครับ โซนสองนะครับ นี่นะครับ เราเลือกโซนสองนะครับ มิกถึงจะเกิดนะครับ อ่า ไปเลยนะครับ Gear up นะครับ flap up อ่าเราก็บินไปโซนสองเลยครับ ผมเลี้ยวไปโซนสองเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มิกจะยังไม่เกิดนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงโซนสองนะครับ ตรง point ที่เรากำหนดไว้นะครับ มิกเขาก็ยังไม่เกิดนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสิบ กว่า nautical mile นะครับ เดี๋ยวสักพักน่าจะเกิดนะครับ เราก็บินลาดตระเวนนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึง point ที่เรากำหนดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มิกมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วสามลำนะครับ ที่เราสร้างเงื่อนไขไว้นะครับ มาละ ชุดที่สองจะยังไม่มาถ้าเราไม่บินเข้า point นะครับ เราก็จัดการ ชุดที่หนึ่งไปก่อนก็ได้นะครับ หลังจากที่เราจัดการชุดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็บินไปต่อไปชุดที่สองที่เราสร้างไว้คือ point ที่สามนะครับ อ่า บินไป point สามต่อเลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ชุดแรกมาแล้วแต่ชุดที่สองจะยังไม่มาเห็นไหมครับ เพราะว่าเราสร้างเงื่อนไขไว้คนละจุดกันนะครับ คนละ point กันนะครับ เขาก็จะบินมาหาเราเลยนะครับ อันนี้ผมจะ บินเพื่อ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ อันนี้เราผมจะไป point ที่ สามเลยนะครับ ซึ่งซึ่งเรากำหนดไว้ว่ามิกชุดที่สองจะเกิดในเมื่อเราเข้าบินชุดเข้าไปใน point ที่สามนะครับ ใกล้เข้าไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่บินเข้าไป point ที่สามเราก็ต้องเราก็จะมีชุดมิกยี่สิบเก้าแค่ชุดแรกโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็ยิงชุดที่แรกให้ร่วงไปก่อนแล้วค่อยบินเข้าไปชุดที่สามนะครับ หรือไม่เราก็กลับไปเติมอาวุธก่อนแล้วบินขึ้นมาใหม่เข้าไปแล้วก็บินไปชุดที่สามนะครับ มิกถึงจะเกิดนะครับ อันนี้น่าจะเกิดแล้วนะครับ เข้าไปละ ยังนะครับคอยดูเขาเกิดนะครับนานเห็นไหมครับมาละนี่เห็นไหม เราเข้าพอยที่สามเขาก็มาแล้วนะครับนี่โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับว่า จะมีวิธีการสร้าง Mission Editor ชุดไหนๆให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ คอยติดตามกันนะครับ ผมจะทยอยทำคลิปมา เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถ ถามได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้หาวิธีการแล้วก็วิธีที่เราจะสร้าง Mission Editor ไว้เล่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ